ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับมาแล้วนะครับลาวพัฒนาเจ๊เปียนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาแล้วแต่เซียนนาดีลงบ่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ หน้าบันสวนนะนะครับเซียนนาดีลืมเอา power bank ไปนำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แบตหมดนะครับก็เลย ฟ้าวมาชาร์จแบตนะครับ แบตโทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายทำ YouTube นะครับแบตเบิดนะครับเหลือหน่อยขีด บ่สามารถที่ อัดคลิปได้เนาะครับเนาะก็เลย มาลงคำจักหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ขณะนี้นะครับกับเวลาอยู่ สิบเจ็ดจุดสี่เก้า นาฬิกานะครับ กับหาโมงสี่สิบเก้านาทีท่านอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ครับเรามาเบิ่งผลหวยลาวนะครับรอบที่แล้วออกก่อนนะครับเนาะ ลาวพัฒนารอบ <coughs> งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับลาวพัฒนาเลขที่ออก เก้าหกห้า นะครับ ห้าศูนย์แปด นะครับ เก้าหกห้า ห้าศูนย์แปด เลขล่างออก ห้าห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขล่างออก ห้าห้า ครับเราก็มาเบิ่งผลงานรอบใหม่ไปนำกันเลยนะครับเด้อ กับลาวพัฒนาเจ๊เปีย ครับเรามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับผลงานของเจ๊เปียนะครับ ผลงานเก่านะครับของเจ๊เปียนะครับพี่น้องซี่ ครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิโชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับเนาะเขาแต่เลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเขาแต่เลขวิ่งนะครับ นี่นะครับลาวพัฒนาเจ๊เปียนะครับ รอบที่แล้วเขาแต่เลขวิ่งนะครับพี่น้องซี่เลขวิ่งแปดนะครับเนาะ เขาเลขวิ่งแปดบนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาตามต่อกันรอบใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาตามกันรอบใหม่ครับเอาเวลาจ่อๆนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <coughs> วันพุธนะครับวันพุธเด้อมื้อแลงมื้อนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พุธที่ยี่สิบเก้านะครับ พฤศจิกายน สองห้าหกหก ครับลาวพัฒนานะครับ ครับ มาซาดีกว่าบ่มาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ วิ่งลูดนะครับ ครับเบิ่งเลขวิ่งเลขลูดของเจเปียรอบใหม่นะครับ วิ่งลูดหกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดนะครับจับคู่นะครับ หกสองนะครับ ถ้ามาหลักหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ หกสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกสองหกสี่นะครับแล้วก็หกเก้านะครับ ถ้ามาหลัก เอา ครับหลักเจ็ดนี่สงสัยสิเป็นตัวรองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีแปดสามนะครับ วิ่งวิ่งเจ็ดแต่ว่าบ่มีเจ็ดนะครับมีเจ็ดคู่เดียวหางเดียวนะครับต่อ มีแปดสามนะครับ แปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ดนะครับ ติดเจ็ดตัวเดียวนะครับแต่แปดเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ด มีตัวกันพร้อมนะครับ กันนะครับ สามเก้า แล้วก็หกแปดนะครับพี่น้องพี่ ครับให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ครับ พาหาโมงแรงมืดแล้วพี่น้องพี่ คำไว้ครับย่ำนี่ ครับก็ขอ ขอบใจหลายๆนะหนูเปียนะครับ <coughs> ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับเด้อมาให้หนูเปียนะครับพอขอบใจหลายๆนะครับ <coughs> เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโศกเฮามันไปนำกันครับวิ่งลูดนะครับหกกับเจ็ดนะครับ จับคู่นะครับหกสอง หกสี่ หกเก้านะครับ แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับกันนะครับมีสามเก้ากับหกแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้ของเจเปียนะครับเลขวิ่งมีหกกับเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นตลอดนะครับเลขวิ่งนะครับ ครับให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้อีกครับรอบที่สองนะครับ ครับทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ <coughs> นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ เดี๋ยวไปเทียบไปเคียงสำนักอื่นอาจารย์อื่นเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ มีไว้แต่เพียงแค่นี้ครับขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับ โชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาของเจเปียนะครับเด้อหนูเปียนะครับ ครับ ครับรอบนี้เซียนนาดีได้ลงแค่สามคลิปนะครับ เพราะว่า แบตหมดนะครับแบตเบิดนะครับ แบตโทรศัพท์เซียนนาดีลืมเอา power bank ไปนำนะครับแบตเบิดเลยบ่ได้ลงคลิปเลยมื้อนี้นะครับ สำนักอื่นอาจารย์อื่นก็ บ่ได้มานำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ เอารอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันนะครับเด้อมื้อแลงนะครับมีลุ้นนะครับ มีลุ้นแท้แน่นอนนะครับ ตัวเลขรอบนี้ บ่หลายอาจารย์นะครับลงตาของเซียนนาดีกับของ ท่านอาจารย์อปากน้ำแล้วก็ของหนูเปียนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ